สวัสดีครับ วันนี้พบกับเดมอนแพนนะครับ วันนี้ จะมาเปิดตั๋วเลือกตัวละครที่เกมแจกกันครับ ตั๋วนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกตัวที่น่าเลือกนะครับ เดี๋ยวเอาจากข้างบนก่อนเนาะ แนะนำนะครับ สำหรับ ตัวที่ควรเลือกอะครับ ตัวแรกก็คือแกมมี่ครับ แกมมี่ เคมบาจิ แล้วก็อิจิโกะเก้าปีครับ ตัวนี้เป็นตัวฟาร์ม ฟาร์มด่านที่ดีมากครับ สามตัวเนี้ย เคลียร์มอนไวมากครับ skill วง วงก็กว้าง skill รวมๆแล้วคือดีครับ ใครยังไม่มีสามตัวนี้แนะนำให้เลือกเลยครับสามตัว ต่อมาครับ สองตัว ขอรวบสองตัวนี้นะครับ เป็นตัวตีกิลที่ควรทุกคนควรจะมีไว้ครับ ต่อไป ต่อไปเป็นเคียวราคุ ส้มครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตีกิลที่ควรจะมีไว้เหมือนกันครับ ต่อไปก็เป็นกิมจอเป็นตัวตีกิลที่ควรจะมีไว้ครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ จะเลือกมาก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้แรงพวกเท่าตัว เท่าตัว พวกสามตัวตัวแกมมี่ เคมปาจิ และอิจิโกะครับ แต่ก็เป็นตัวที่เล่นได้ครับ ความแรงพอมีครับ เขามีความแรงครับ ต่อไป เป็น นอยโทร่าม่วงตัวนี้ครับ เป็นตัวฟาร์มน้ำหอม แล้วก็ต่อไปเป็น ก็ตัวนี้อิโนเอะเป็นตัวช่วยตีกิวครับ ไปเป็นอุคิโอล่าเป็นตัวเคลียร์ เคลียร์คอนเทนต์ธรรมดาเลยครับ เคลียร์คอนเทนต์พวกปกติอย่างพวกแกมมี่เคมบาจิแล้วก็ ก็ลูเคียนี่ก็เป็นตัวช่วยตีกิวที่ควรเลือกครับ ควรจะมี จะทำให้เคลียร์กิวเคลียร์พวกกิวง่ายขึ้นครับ ตีกิวง่ายขึ้นครับ ตัวนี้ก็ควรมีครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตีกิวที่ควรมี วันเดอร์ไวท์ส้มนะครับ แล้วก็ต่อไปตัวต่อไปที่แนะนำก็คือเคียโรคุสีม่วงตัวนี้ เอ้ย อิคาคุ ขอขอโทษเลยครับ ตัวนี้ชื่ออิคาคุจำผิดครับ สีม่วงเป็นตัวช่วยตีกิวที่ควรจะมีเหมือนกันครับ แล้วต่อไปก็เป็นเคียโรคุสีแดงตัวนี้เป็นตัวช่วยตีกิวเหมือนกันครับ ส่วนไอเซนตัวนี้เป็นตัวที่พอใช้ได้มี damage ครับใครจะเลือกก็ได้ครับ แล้วก็เนลฟ้าตัวนี้ เป็นตัวที่ช่วยตีกิวครับ แล้วก็ลูเคียตัวเนี้ยเมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็น meta สีแดง ที่ค่อนข้างแรงครับ ตอนนี้ก็ยังเลือกได้นะครับ ตัวเนี้ยถ้าผมเป็นตัวตีกิว เป็นตัวที่มี ability ตัวเนี้ยเป็นตัวที่มี ability ตีกิวด้วยครับ ถ้าใครยังไม่มีก็เลือกได้ครับ ต่อไปเป็นตัวละครฉลองครบรอบนะครับ สองตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีความแรงอยู่ครับ ถ้าใครมีพวกไอตัวสามไอพวกตัวสามตัวข้างบนที่ผมแนะนำบอกควรเลือกที่สุดแล้วก็เลือกสองตัวนี้ได้ครับ ไปกันต่อครับ ตัวที่ผมไม่ได้พูดอะคือผมไม่มีแล้วผมก็ไม่รู้ skill มันเป็นยังไงด้วยนะ ก็เลยไม่ได้แนะนำครับ แต่ตัวที่ผมแนะนำอะเป็นตัวที่ดีแน่นอนครับ เพราะผมก็ใช้เองเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ถือว่ามีความแรงอยู่ครับ ถ้าใครจะเลือกก็ได้ครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป็น meta ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าสมัยนี้ก็ยังก็ยังเล่นได้ครับ ก็ยังเคลียร์ได้ แต่ว่าอยากให้เลือกพวกไอ้ตัวสามตัวบนที่ผมแนะนำอยู่นะครับ ประมาณนั้นครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ เป็นตัวไว้ฟาร์มทอง แต่ว่าผู้เล่นเก่าน่าน่าจะมีแล้วแหละครับ ต่อไปมาเลยที่อุโนะ มาที่โอโอริฮิเมะครับ มาที่โอริฮิเมะกันครับ โอริฟ้าตัวนี้เป็น เป็นตัวช่วยซับกิวที่ดีครับ ถ้ามีตัวที่ ถ้าไม่มีตัวตีกิวที่ตรงเผ่าอะ ที่มี buff แล้วเอาเอาตัวนี้ไปช่วย buff ได้ครับ ก็ให้โล่ด้วย ต่อไปครับ อุนคิราตัวนี้เป็นตัวช่วยฟาร์มน้ำหอมครับ เป็นตัวที่ น่าเลือกตัวหนึ่งครับ แต่ว่า เลือกตัวที่ช่วยฟาร์ม ช่วยฟาร์มคอน ต่อไปเป็น อุนคิวล่าสีแดงครับ เป็นตัว ตีปกติที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ มี ทั้งมีทำให้ติดตัวศัตรูติด ทั้งทำให้ติดศัตรูติดสถานะครับ แล้วก็มีโล่ให้ตัวเอง แล้วก็ตีปกติแรงค่อนข้างแรงครับ เป็นตัวที่ ถ้าเลือกก็คือได้ครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวฉลองครบรอบปีครับ อุนสีฟ้า แต่ว่าตัวมันเก่าแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ปีที่สามของเกมหรือเปล่า แต่ว่าเป็นตัวที่ยังแรงอยู่นะครับตัวเนี้ย เอ๊ะแล้วผมผมจำไม่ได้ว่าตัวเนี้ยใช่ตัวฉลองครบรอบหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจครับ แต่ว่าตัวมันยังมีความแรงอยู่ครับ ถึงจะนานแล้วก็เถอะครับ แล้วก็ต่อไปตัวตัวช่วยตีกิวโทเซนสีเขียวครับ ถ้าใครไม่มีไอ้ที่ตรงกับเผ่าที่ เผ่า เผ่าที่สังหารถ้า เอ๊ะแป๊บนึงครับ ถ้าใครไม่มีตัวที่ตรงกับเผ่าที่ตัวนี้สังหารเลือกเลือกได้ครับ อย่าง เหมือนกับทุกตัวที่ผมแนะนำตัวตีกิว ดูเผ่าดูเผ่าที่เราไปตี ถ้าไม่มีพวกตัวตีคิวที่ผมแนะนำก็ควรจะเลือกครับ ต่อไปไอเซนล่างนี้เป็นตัวที่พอมีความแรงอยู่ครับ ถึงจะไม่แรงเวอร์เหมือนตัวใหม่ๆก็มีก็ถือว่าเคลียร์คอนเทนต์ได้อยู่ครับ ตัวเนี้ยไอไอเซนล่าง รองหัวหน้าหน่วยครับ สีฟ้า ต่อไปมาสองตัวนี้ครับ เป็นตัวฉลองครบรอบที่แบบ ค่อนน่าจะค่อนข้างเก่าที่สุดแล้วมั้งครับ ที่มันที่เกมเอามาแจก สองตัวนี้ถ้าจะเลือกก็เลือกได้ครับ แต่ว่าแนะนำให้เลือกแกมมี่ แกมมี่ เคมบาจิ แล้วก็อีโกะเก้าปีก่อนครับ ถ้าเลือกจะมาเลือกสองตัวเนี้ย ถ้ามีตัวที่ผมพูดแล้วก็อยากเลือกสองนี้ก็เลือกได้ครับ น่าจะมีแค่นี้แหละครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยครับ ผมจะเลือกไอเซนนะครับ กดไปเลยครับ โอเคครับ ไอเซน ไปครับ ออกก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะน่าจะแค่นี้แหละครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ